วีรกรรมสร้างวีรชน เกียรติภูมิความภูมิใจตราไว้ในแผ่นดิน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ขอนำเสนอ สรุปข่าวเด่นในรอบเดือน
ผ่านผ่านพบก็ย่อมเป็นศพสยบเส้นพลี
หมวดสถาบันพระมหากษัตริย์ จังหวัดอุตรดิตถ์จัดงานเชิดชูเกียรติและบวงสรวงเพื่อยกองค์พระยาพิชัยดาบหักวีรบุรุษของแผ่นดินไทยกลับสู่ฐานอนุสาวรีย์ใหม่ ฤกษ์ดี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธี พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เก้ารูป เจริญพระพุทธมนต์และเจริญชัยมงคลคาถา จากนั้นมีพิธีบวงสรวงพระฤกษ์และบวงสรวงพระยาพิชัยดาบหักในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาที นายวีรชัยผู้เพียงใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมตามโครงการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งตำรวจสันติบาลจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อรณรงค์สร้างจิตสำนึกค่านิยมให้กับประชาชน ให้ความเข้าใจ รวมทั้งร่วมกันแสดงออกด้วยความเคารพรักเทิดทูนสถาบันตระหนักถึงความสำคัญในการปกป้องไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ในโอกาสนี้มีประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับเกียรติเป็นวิทยากร ตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์อัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประดิษฐานเป็นการชั่วคราว ณ สนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหัก นายสมชัยกมลเทพเทวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธาน วางพานพุ่มดอกไม้สักการะ พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยมีพลตำรวจตรีมนตรีจินดา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมในพิธีดังกล่าว สร้างความปรองดองสมานฉันท์ตามภารกิจคสช ณ หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ พลตรีธัญพรหมอัศวจินดา ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์เป็นประธานการประชุมชี้แจง แนวทางการบริหารราชการแผ่นดินและการมอบนโยบาย การปฏิบัติราชการตามแนวทางคสช.
ให้ภาคส่วนสถานศึกษาได้รับทราบในโอกาสนี้นายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวเน้นย้ำและขอความร่วมมือการปฏิบัติราชการในประเด็นสำคัญเร่งด่วนระดับแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัตินายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวต้อนรับตัวแทนแกนนำกลุ่มต่างๆอาทิแกนนำนปชอุตรดิตถ์แกนนำกปปสอุตรดิตถ์และกลุ่มมวลชนต่างๆเข้าร่วมการประชุมเสวนาสร้างความปรองดองสมานฉันท์จากนั้นได้ไปสักการะอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักยึดหลักสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปรองดองสมานฉันท์จังหวัดอุตรดิตถ์ทุกคนต่างคล้องแขนประสานมือกันรวมใจเป็นหนึ่งเดียวที่สโมสรนายทหารจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์พลตรีธัญพรหมอาสวจินดาผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ร่วมกับนายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นายศักดิ์ชัยจอผลิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยพลตำรวจตรีมนตรีจินดาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์และพันตำรวจเอกธนยินเทพรักษารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่แถลงข่าวผลการปฏิบัติงานของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์นายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ใช้ห้องประชุมสว่างคบุรีศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นสถานที่ปฏิบัติการของศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิบัติภารกิจให้ทุกภาคส่วนขับเคลื่อนการสร้างความปรองดองสมานฉันท์และสร้างความสุขให้คนอุตรดิตถ์ จากนั้นที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์ปล่อยแถวชุดปฏิบัติการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมพลเรือนตำรวจทหารมีการจัดชุดปฏิบัติการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมของพลเรือนตำรวจและทหารทั้งสายตรวจรถจักรยานยนต์และสายตรวจรถยนต์ในการรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นับหมื่นคนเข้าร่วมกิจกรรมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้เมืองอุตรดิตถ์เป็นเมืองแห่งรอยยิ้มดูดีมีสุขในกิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนภายในบริเวณสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักได้แสดงพลังความสามัคคีความรักชาติด้วยการร้องเพลงชาติเพลงสามัคคีชุมนุมนำโดยนายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธาน หมวดสังคมเศรษฐกิจ นายชำนาญอินทศรผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการตามนโยบายของสำนักงานศาลยุติธรรมในการส่งเสริมสนับสนุนการระงับข้อพิพาททางเลือกโดยเฉพาะด้านการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเพื่อให้คู่ความได้มีโอกาสเลือกใช้ควบคู่ไปกับการพิจารณาคดีของศาลในการยุติข้อพิพาทที่เกิดขึ้นด้วยความสะดวกรวดเร็วประหยัดและเป็นธรรมนายวีรชัยผู้เพียงใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานพิธีเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวีดิทัศน์พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อให้สถานประกอบกิจการ ร้านเกม และร้านคาราโอเกะ ร่วมเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม เฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและมีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทาง การป้องกันเพื่อลดพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของยาเสพติด พลโทปรีชา จันโอชา แม่ทัพภาคที่สาม เป็นประธานในพิธีเปิดซุ้มประตูทางเข้าออก ค่ายพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีพลตรีธัญพรหมอัศวจินดา ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์พร้อมกำลังพล และครอบครัวค่ายพิชัยดาบหัก ตลอดจนนายชัดกิตินพดล ผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัด ร่วมให้การต้อนรับในนายสมชัยกมลเทพเทวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดงาน ซึ่งจัดขึ้นบริเวณถนนแปดวา อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อป ผลิตภัณฑ์เด่นของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง จำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้านค้า ที่หอประชุมน้ำเงินชมพู โรงเรียนอุตรดิตถ์ นายสมชัยกมลเทพเทวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดการประชุม ดำเนินงานโครงการโรงพักจำลองโรงเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเก้า จังหวัดอุตรดิตถ์ สนองนโยบายศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด จังหวัดอุตรดิตถ์จัดตั้งโรงพักจำลองในโรงเรียน สานฝัน To be Number One สพม สามสิบเก้า ห่างไกลยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางสาวอัมพวรรณเจริญกุล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจที่ สิบเจ็ด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุตรดิตถ์ในการตรวจติดตามผลการดำเนินงานโครงการประชาสัมพันธ์ของกทจ.อุตรดิตถ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นยังเป็นประธานพิธีเปิดศูนย์ประชาสัมพันธ์การสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูประดับจังหวัด ซึ่งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์นำโดยนายภวัฒน์ศรีสมบูรณ์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการจัดตั้งขึ้น นายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการเปิดการอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมไข้เลือดออก โครงการหมู่บ้านนำร่อง ปลอดไข้เลือดออกด้วยนวัตกรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยบุคลากรสาธารณสุข สถานศึกษา อสม จำนวนกว่า สามร้อย คน เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นวัตกรรมไข้เลือดออกอย่างพร้อมเพรียงนายสมชัยกมลเทพเทวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดงาน วันส่งเสริมการทำนาในโรงเรียน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านกองโค ตำบลคอรุม อำเภอพิชัย ซึ่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวแพร่จัดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนตระหนักถึงความสำคัญของอาชีพการทำนา